แหมตอนหญิงไม่อยู่ได้ข่าวชมน้องติ๊บนี่ว่าเขาเป็นนางเอก <laughs> นางเอกหนังอะไร <laughs> แต่ติ๊บดีใจนะติ๊บบอก อืม
บอกเป็นนางเอกหนัง เอ วี เนี่ยนะ
ก็นั่นสิติ๊บบอกว่าติ๊บดีใจอย่างน้อยก็ดูเซ็กซี่อ่ะเดี๋ยวมาดู
<laughs> สวยเออก็เขาเซ็กซี่ไงสไตล์ญี่ปุ่น
เดี๋ยวมาดูกันนะคะกับสุดยอดวัตถุดิบในการทำอาหารที่แพงที่สุดในโลกค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน ไฮโซ Happenings ค่ะ ในวันนี้นะคะที่มีเรื่องของอาหารที่เรียกว่าทั้งอร่อยแล้วก็ทั้งหรูหรามากๆมาฝากกันค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเรื่องราวของอาหารนะคะ มาอัปเดตเรื่องราวของงานของเซเลบริตี้หนุ่มที่เรียกว่าหลายๆคนจับตามองกันค่ะ มาดูว่างานของเขาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็หนุ่มคนนี้เป็นใครกันค่ะ เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะสำหรับมัณฑนากรหนุ่มวัยเพียง ยี่สิบสาม ปีอย่างคุณกรณ์ กติกากรวรวรรณ ณ อยุธยาค่ะ ลูกชายคนโตของคุณอนุชาพินโยกุลกับหม่อมหลวงพันศรีวรวรรณในวันนี้ก็ขอทำงานในบริษัทของตัวเองกับการเป็นหุ้นส่วนแล้วก็มัณฑนากรออกแบบบริษัท ทรี Design ควบคู่กับตำแหน่ง Marketing Executive ของบริษัท เอ เอ เอส Auto Service จำกัดค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทนำเข้ารถยนต์แบรนด์หรูจากต่างประเทศ โดยรับผิดชอบดูแลฝ่ายการตลาดให้กับรถ Porsche แล้วก็ Bentley ในประเทศไทยค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ เจ้าเจ้าตัวก็ได้ไปใช้ชีวิตในประเทศนิวซีแลนด์ แล้วก็ได้ประสบการณ์ที่อยู่ที่นั่นทำให้ทำอะไรได้ด้วยตัวเองหลายๆอย่างเลยทีเดียวค่ะ
ก็ไปตั้งแต่เด็กแล้วครับตั้งแต่ประมาณสิบสี่ก็อยู่ประมาณสิบปี ก็เจอหลายเรื่องครับผ่านอะไรมาเยอะก็จากการที่เราไม่ค่อยได้ทำอะไรด้วยตัวเองก็ต้องไปอยู่หอซักผ้าเองทำกับข้าวเองอะไรเงี้ยฮะตอนแรกก็ลำบากพอไปไปมาก็เริ่มเริ่มชิน คือเหมือนมองโลกกว้างขึ้นมากกว่าครับแล้วก็เหมือนเราก็ดูว่าคนแต่ละชาติแต่ละคนคิดไม่เหมือนกันแล้วก็มันก็ได้มาช่วยเวลาการทำงานนะครับว่า เออเวลาเราทำงานเราก็อย่าไปตัดสินคนโดยภายนอกก็ มองลึกๆอะไรเงี้ยครับ ก็เล่นกีฬาครับก็เล่นกีฬากับเพื่อนที่มหามาเพื่อนมัธยมแล้วก็ไปแข่งกีฬาทุกเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยมีเวลาโฮมซิกเท่าไหร่
อัปเดตเรื่องราวของเซเลบหนุ่มคนเก่งกันไปแล้วนะคะ มาถึงเรื่องราวของอาหารการกินกันบ้างค่ะ